ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เวอร์ชันไหนก็ได้ สิบเก้าก็ได้ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับนี้เดี๋ยวจะมาดู ค่อยๆดูวิธีการ เขาเรียกอะไร วิธีการ บังคับใช้งานมุมกล้องการขยับการอะไร คร่าวๆก่อนนะครับก่อนที่จะลงมือปั้นนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้มันชื่อว่า Lightbox เรียกว่า Lightbox นะครับอยู่ตรงนี้ปุ่มของมัน ปิดได้ เปิดปิดได้นะครับ กดมอม้าก็ได้ มอม้านะครับ กดมอม้ามันก็จะปิดไป กดมอม้าอีกทีก็จะเปิดนะครับเปิดปิด กดที่ปุ่มมันนะครับ ปกติหน้าจอ ZBrush เป็นแบบนี้นะครับลองวาดเล่นดู ใช้เมาส์ปากกานะครับ ใช้เมาส์หนูก็ได้ เริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นสีแดงก็ได้ไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าของเราเป็นสีอะไร ของผมตั้งเป็น เป็นสีเทาไว้นะครับ ในทางสี material เนี่ย นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆกึ่งสามมิตินะยังไม่เป็นสามมิติโดยสมบูรณ์ เป็น สองจุดห้า มิตินะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาสร้างโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะปั้นให้เป็นภาพนูนต่ำแบบนี้ นะครับ ใครอยากเล่น ZBrush เวอร์ชันแรกนะครับก็คือไอ้ที่อยู่ตรงหน้านี่แหละ มันจะประมาณนี้เลยนะครับ เอาไว้ปั้น ปั้นอะไรอะ เหรียญ ปั้น portrait คนอะไรอย่างนี้ ให้มันเป็น คล้ายๆ paint paint แต่ว่ามี มีความนูนนิดนึง ใครใครอยากเล่นอย่างอย่างผมเนี่ยก็ เลือกที่อัลฟาแล้วก็เลือกกลมวงกลมลงไป ไม่งั้นมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆใช่ไหม อันนี้คือ จุดเริ่มต้นของโปรแกรมนะครับตอนแรกเขาทำมาแค่นี้แหละ แต่ว่าทำไปทำมาแล้วมัน ต่อยอดกลายเป็นโปรแกรมสามมิติ ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ตรงนี้หน้าจอ สองจุดห้า ดี เนี่ยพอเขียนจนเต็มแล้วนะครับเขียนจน หรือหรือ เราเลิกเลิกเขียนแล้วเนี่ย เราสามารถเคลียร์มันออกได้นะครับกด Control N นะครับ Control แล้วก็บวก N นะครับ เท่ากับ เหมือนอะไรอ่ะ reset หน้าจอนะครับ ลองกดดูนะครับมันก็จะ หายไปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้โปรแกรม ZBrush เนี่ย เวลาเราจะ ทำให้มันเป็น สามมิติเนี่ย มันจะต้องมี object อันหนึ่งวางอยู่นะครับถ้าไม่มี object เนี่ยเป็นเป็นเป็น space เปล่าๆเนี่ยมันจะมันจะเข้ามาเป็น เป็นแบบสามมิติไม่ได้นะครับไม่เหมือนไม่เหมือนโปรแกรมพวก Maya ทรี ดี Max Blender อะไรพวกนั้นนะที่เราเปิดหน้าจอโปรแกรมมาปุ๊บมันก็จะเห็นเป็น space สามมิติที่จะหมุนกล้องไปวนไปวนมาได้โดยที่มันไม่ต้องมีวัตถุอะไรก็ได้ ก็หมุนได้นะครับอันนี้มันไม่ได้นะครับ มันต้องมีสักก้อนหนึ่งอยู่ตรงกลางถึงจะหมุนได้นะครับ ซึ่งการ จะ สร้าง วัตถุ ออกมาปั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายออกมาให้มันเป็นสามมิติเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งตอน ตอนที่เรา เซฟแล้วก็เปิดไฟล์กลับไปกลับมานะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าง่ายที่สุดเนี่ย ให้เราเลือกที่ Lightbox นะครับเลือกโปรเจกต์ที่ setting ไว้แล้วเนี่ยออกมานะครับก็จะ ทำให้ ไม่ต้องเสียเวลามาเรียนรู้ เรื่องการ setting นะครับเพื่อให้เป็น ระบบสามมิตินะมันจะไวกว่านะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะ อธิบายอีกทีหนึ่งท้ายชั่วโมงนะครับ ว่าเวลาจะเปิดปิดเนี่ยมันทำยังไงนะครับ นั้นเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวใช้ setting ที่มันมีอยู่แล้วเอามา ทำเลยนะครับก็เปิดไปที่ Lightbox นะครับ เลือก Polysphere นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ Polysphere ดับเบิลคลิกที่ Polysphere นะครับ มันจะถามว่า เอ่อ เนี่ยตัวนี้ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับหน้าจอ เราจะทำอะไรไหมเราก็ไม่ต้องทำอะไร เราจะเซฟไหมเราไม่ต้องเซฟนะครับ พอกด no ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาเป็นหน้าจอแบบนี้ซึ่งซึ่ง มีการ setting อะไรไว้หลายอย่างนะครับ เพื่อพร้อมที่จะปั้น ก็คือเขียนลงไปได้เลยนะครับ เรา ใช้วิธีนี้ลัดเข้ามาเลยนะครับถ้าใคร มีเมาส์ปากกาอยู่นะครับ ลองจิ้มดูมันก็จะนูนขึ้นมาเลย แบบนี้ โอเค ก่อนอื่นนะครับ สังเกตดู สิ่งที่มันปรากฏ กับเรานะครับเราจะเห็น cursor สองฝั่งนะครับ ทำงาน mirror กันนะครับเป็น สะท้อนกันนะครับถ้าเรา วาดไปฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งขวามันก็ ติดมาด้วยหรือถ้าเราวาดฝั่งขวาเนี่ยฝั่งซ้ายก็ติดมาด้วย แบบนี้นะครับ Control Z นะครับกับ back กลับนะครับ ผมเขียนไปแล้วผม undo กลับไปได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ sphere เนี่ยมันมองไม่ออกว่า มันอยู่ด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างนะครับผมจะวาดหน้าลงไปก่อน พอมีหน้าปุ๊บนะครับก็จะ เห็น ชัดว่ามัน อยู่บนอยู่ล่างนะครับ อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านบนด้านล่างนะครับ ก็จะกำหนดได้ถ้าเป็น sphere เฉยๆมันก็จะดูไม่ออก หันซ้ายหันขวา บนล่างถ้าไม่มี grid นี่ก็ยิ่งยิ่งดูไม่ออกเลย พอหมุนไปสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ละ นะครับ มีหน้าปุ๊บอ่า อย่างนี้ ก่อนอื่นมา รู้จักกับมุมมอง วิธีการควบคุม มุมมองเวลาเราปั้นนะครับสำหรับโปรแกรม ZBrush นะครับ วิธีการควบคุมนะครับ จะแบ่งเป็นสามอันนะครับสามรูปแบบก็คือ หมุน นะครับหมุน เลื่อน นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนบนเลื่อนล่างนะครับ แล้วก็ ซูม หรือว่าสเกลก็ได้ ย่อขยายมันนะครับ ซูมเข้าซูมออก เข้าไปใกล้หรือว่าถอยออกมาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวมารู้จัก อันแรกก่อนนะครับก็คือ หมุนมุมมองนะครับหมุนมุมมองก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เอาเมาส์ปากกาเนี่ย หรือเมาส์หนูเนี่ย คลิกบริเวณที่ว่างเนี่ยแล้วก็ลากนะครับมันก็จะเป็นการหมุนมุมมอง นะครับ เวลาพูดถึงที่ว่างนะครับผมจะชอบพูดว่า คลิก หรือว่าลากบริเวณที่ว่างเนี่ย ที่ว่างก็คือ บริเวณรอบๆตัวโมเดลที่มันไม่มี polygon ไม่มี object อยู่นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ก็คือที่ว่างที่ผมพูดถึงนะครับ ทั้งหมดเนี้ยตรงไหนก็ได้ นะครับถ้าเรา เอาเมาส์ปากกาไปไปวางแล้วก็ขยับเนี่ยมันจะเป็นการหมุนทั้งหมดนะครับหมุนหมุน หมุน หมุนมุมมองนะครับแต่จริงๆแล้ว object มันไม่ได้หมุนนะครับ เป็นเป็นคนที่ ที่ปั้นมันเนี่ยหมุนนะครับก็คือเดินรอบมันนั่นแหละ มันก็จะหมุนได้ทุกแกนทุกทุกทิศทางนะครับแบบนี้ อันนี้คือเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงที่ว่างนะครับ เมาส์ไปวางไว้ตรงที่ว่างแล้วก็ขยับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ เราก็ มันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับขยับดูก็รู้เลย นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเลื่อน หรือ pan หรือ move หรือ อะไรก็แล้วแต่ ที่ บางทีก็เรียกว่า pan บางทีก็เรียกว่า move บางทีก็เรียกว่า แล้วแต่โปรแกรม มันจะเรียกนะครับผมก็ติดมาจาก มายามันเรียกว่า pan Workshop ก็เรียก pan ไป นะครับวิธีการ เลื่อนนะครับหรือ pan มันเนี่ย กดให้เรากดปุ่ม alternate ก่อนหนึ่งครั้ง ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์ลากที่ว่างเนี่ยตรงไหนก็ได้ ก็จะเป็นการเลื่อน นี้นะครับ ถ้าถ้าลากไปซ้ายขวาก็จะเลื่อนซ้ายขวาคือลากไปตรงไหนมันก็เลื่อนไปตามนั้นเลย ลากเฉียงก็เลื่อนเฉียง ลากบนก็เลื่อนบนนะครับลากซ้ายก็ซ้ายขวาขวา บนล่าง แต่เราต้องกด alternate ค้างไว้นะครับปล่อยไม่ได้ ปล่อยมันก็จะ หยุดนะครับ อันที่สามเนี่ย จะสลับซับซ้อนหน่อยนะครับก็คือซูม นะครับซูม ให้เรากด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่หน้าจอหนึ่งครั้ง นะครับแล้วปล่อยปุ่ม alternate นะจะกลายเป็นซูม นะ กด alternate ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลากหนึ่งครั้ง คลิกหน้าจอหนึ่งครั้ง จิ้มค้างไว้เลยนะครับจิ้มค้างไว้ แล้วก็ปล่อยปุ่ม alternate นะเป็นซูมนะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ ได้สองแบบนะครับคือ เมาส์ปากกาเนี่ย ให้เมาส์ปากกาเนี่ย หัวมันเนี่ย ก็คือ ก็คือ เมาส์ซ้าย แต่มันจะมีเมาส์ขวาอยู่ตรงนี้ เมาส์ขวาเนี่ยก็กดได้เหมือนกันแต่เมาส์ซ้ายเนี่ยมันไม่มีที่กดมันใช้จิ้มเอาจิ้มกับกระดานนะครับ ซูมเนี่ยมีอีก shortcut หนึ่งนะครับก็คือกด alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา นะครับแล้วก็ปล่อยปุ่ม alternate แบบนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับจริงๆถ้าเราใช้เมาส์หนูหมายความว่า กด alternate แล้วเรากดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ มันซูมเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมันเป็นปากกาแล้วเนี่ยไอ้คลิกซ้ายเนี่ยมันกลายเป็นจิ้มแทนนะครับคลิกซ้ายก็คือจิ้มลงไป คลิกขวาคือ ปุ่ม ปุ่มที่เมาส์ปากกาที่ที่ที่ด้ามมัน นะครับ ลองดูทั้งทั้งสองแบบนะครับว่า เราถนัดแบบไหนนะครับส่วนผมไม่ถนัดทั้งสองแบบเลย <laughs> ผมก็เลยไม่ใช้ผมใช้ปุ่มเอานะครับ ลองดูนะครับ alternate ค้างไว้ คลิกขวา จากนั้นก็ปล่อยปล่อยมือจากปุ่ม alternate นะครับ มันก็จะเป็นซูมนะครับ หรือกด alternate ค้างไว้นะครับ จิ้ม จิ้มที่หน้าจอค้าง แล้วปล่อยนะครับก็จะเป็นซูมเหมือนกัน เป็นสามอันนะครับ สำหรับ shortcut นะแล้วมี rotate นะครับ pan นะครับ แล้วก็ ซูม ทั้งสามอันนี้ มีปุ่มควบคุมอยู่นะครับอยู่ด้านขวา นี่มี เห็นไหม เป็นรูปมือรูป แว่นขยายแล้วก็รูป รูปลูกศรหมุนๆนะครับ สามปุ่มนี้ทำงานเหมือนกันนะครับ ก็ ลองกดดู move นะครับเอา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 มือเอาเมาส์ไปจ่อตรงมือเนี่ย แล้วมันก็จะเลื่อนได้เหมือนกับการ move zoom นะครับเอาเมาส์ไปจ่อตรงนี้มันก็ซูมขึ้นซูม ถ้า ถ้าบนล่างก็ซูมเข้าซูมออก แล้วก็ rotate ก็เหมือนกันเอาเอาเมาส์ไปไว้ตรงปุ่ม rotate นะครับแล้วก็เลื่อน เลื่อนไปตรงทิศทางไหนมันก็จะมันก็จะ rotate เหมือนกับเหมือนกับเราเอาเมาส์ไปวางที่ว่างเลยอันนี้มันไปอยู่ที่ที่ปุ่มนี้ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราซูมเข้าไปปั้นใกล้ๆ เราไม่มีที่ว่างให้หมุนใช่ไหมไม่มีที่ว่างให้กดกดตรงนี้ก็โดนกดตรงนี้ก็โดน แต่เราก็ใช้ปุ่มมันตรงนี้แหละในการหมุน ก็จะช่วย ช่วยให้เราทำงาน สะดวกขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเบรกนี้ มีเท่านี้แหละนะครับ ลองทดลองนะครับใช้ หัวแปรงเนี่ย มันจะปั้นได้อยู่แล้วล่ะถ้าเกิดเราเลือกที่ Lightbox นะครับเลือกที่ Polysphere นะครับ จิ้มไปที่ตัวมันเนี่ย มันก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้ เราก็ลอง จิ้มดูนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใช้ เนี่ย เราจะปั้นเวลาเราปั้นเนี่ยมันปั้นอยู่ที่ตำแหน่งเดียวไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องขยับเรื่อยๆ เราก็ต้อง ฝึกนะครับบังคับมันนะครับผมขยับหนีไปหน่อยปุ๊บเราก็ขยับมันเข้ามา มุมที่เราจะปั้นเนี่ย ปั้นแล้วมันก็จะค่อยๆหนีตัวเราไปเรื่อยๆ ขยับไปอยู่ด้านหลังเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ใช้โรเตทนะหมุนค่อยๆหมุนกลับมานะครับ ซูมก็เอาไว้ บางทีถ้ามันติดเกินไปก็ซูมเอาซูมอินออกไปได้ ครับ เดี๋ยวเราลอง เราลอง ปั้นอะไรเล่นๆนะครับเนี่ยปั้นไปปั้นมาก็ไม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะต้องจัดมุมมองตลอด นะครับ อันนี้เป็นเมนูด้านขวาตรงนี้ครับเดี๋ยวมีแถมนิดนึงนะครับก็คือ floor นะครับตรงนี้ ลองดูปุ่มแถวนี้นะครับ floor คือพื้นกริดด้านล่างเนี่ยที่มันเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับเปิดปิดได้ แต่ตอนนี้ถ้าเราปั้นมาได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย เราจะปิดไปเลยก็ได้ครับสำหรับ floor เพราะว่า เรารู้แล้วว่า โมเดลเนี่ย มันหันทิศทางไปทางไหนนะครับมันไม่มีทางที่เราจะปั้นผิดแล้วล่ะว่าจะกลับหัวกลับหางอะไรอย่างนี้ไม่มีทางละเพราะมัน มันมีทิศทางกำหนดแล้ว แต่ถ้าเกิดเราเปิดมาตอนแรกเนี่ย ที่มันเป็น sphere เปล่าเนี่ยเราอาจจะต้องเปิด พื้นขึ้นมาเปิดฟลอร์ไว้ก่อน เพื่อให้เรารู้ว่า มันต้องวางอยู่บนพื้นนะ ถ้าปั้นตรงนี้เป็นเท้ามันเนี่ย สมมติว่าเราไม่ได้ดูนะครับปั้นนี้เป็นขามัน เวลาปั้นเสร็จแล้วเนี่ยโมเดลนี้ก็จะกลับหัวนะครับก็เอาหัวลงดิน ซึ่ง ไม่ได้นะครับมันจะทำให้ บางอย่างเนี่ยผิดพลาด เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราก็เปิดไว้นะครับฟลอร์ตรงนี้พอเราปั้นไปได้จนมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราปิดก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดมันเกะกะนะครับก็ปิดไปนะครับ อันที่สองนะครับใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็น perspective นะครับ ก็เปิดแล้วมันก็จะเป็นมุมมองเหมือนกับที่เรามองจริงๆเนี่ยก็คือเวลาตาเรามองเนี่ย มันก็จะวิ่งเป็น perspective นะครับเป็นจุดสองจุดอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเวลาเราปั้นเนี่ย perspective เนี่ยมันก็จะมันก็บางทีก็จะหลอกตาเรานะครับสมมุติว่าเราปั้น หน้าคนเนี่ย เวลาเข้าไปใกล้ๆเนี่ย หูมันก็จะอยู่ไกลมันก็จะเล็กๆหน่อยจมูกอยู่ใกล้จะใหญ่ๆ ทีมก็จะหลอกตาเรานะครับ เพราะฉะนั้นบางที เวลาปั้นเนี่ยเราก็จะปิดนะครับทั้ง floor ทั้ง perspective ออกไป พอปิดแล้วมันก็จะกลายเป็น ภาพ isometric แบบนี้นะครับ ก็จะเวลาเราปั้นเนี่ยมันจะไม่เพี้ยนนะครับเวลา ทำ หูซ้ายหูขวาเนี่ยมันก็จะ กะได้ง่ายนะครับถ้าเกิดเป็นเปอร์เนี่ยบางที มุมมองมันเอียงไปเนี่ย มันก็จะจะเป็นคนละอีกมุมมองหนึ่งเลย พอเลื่อนไปปุ๊บก็ หูก็จะค่อยหายไป พอเลื่อนมาหูก็หายไปตรงนี้ เลื่อนไปใกล้ๆก็ มันก็จะพุ่งเข้ามานะครับ ซึ่ง เวลาปั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะดูยากมันก็จะปิดไป นะครับปิด perspective นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยว นักศึกษาลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับลองเลือก polysphere นะครับ แล้วก็ลอง ปั้น ขึ้นมา กำหนดมุมมองขึ้นมานะครับแล้วก็ ลองปั้น เล่นๆนะครับ พยายามฝึกว่าไอ้ชิ้นงานที่เราปั้นเนี่ยต้องโฟกัสอยู่ที่กึ่งกลางหน้าจอเสมอเสมอนะครับ เราจะต้องเติมด้านล่าง เติมด้านบน นะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีการหันการหมุนตลอดนะครับก็ ปั้นไปปั้นมามันจะไปอยู่ ข้างๆแบบนี้ครับ มันจะไปกองอย่างนี้แล้วก็ เลื่อนเข้ามา ลากเข้ามา แล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับก็คือ เวลาเราจะหันมุมมองเนี่ย ถ้าเราอยากจะหันให้มัน ตรงกับมุมฉากหรือมุม สี่สิบห้า องศาเนี่ย ให้เรากดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็ มันจะใช้แบบนี้คือหันไปนิดนึงก่อนหันไปนิดนึงก่อนตามทางที่เราจะหันนะครับแล้วกดชิปนะครับมันก็จะ snap มุมให้เรา นะครับ ทำเป็นกดกดหันกดเลื่อนนิดนึงนะครับแล้วกดชิป ก็จะ เลื่อน ตามที่ มันก็จะมี บนล่างซ้ายขวานั่นแหละนะครับก็จะ snap ให้นะครับ สี่สิบห้าไม่มีนะครับ อาจจะไปตั้งได้ อันนี้ผมก็ไม่เคยตั้งเหมือนกัน บนล่างซ้ายขวานะครับ อีกอันนึงก็คือหมดแล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือ polyframe ตรงนี้ Shift F กดแล้วมันก็จะแสดง ชิ้นส่วน polygon นะครับแผ่นสี่เหลี่ยมที่มาต่อกันเป็นรูปทรงของเรา อันนี้ก็ มีประโยชน์ในการ ทำงานแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับก็ ยังไม่ต้องเปิดมันนะครับ รวมๆก็ ประมาณนี้สำหรับ เบรกแรกนะครับเดี๋ยวเราไปพักแป๊บหนึ่งก่อนสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งสามโมง ยี่สิบ นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่อง หัวแปรงแล้วก็การปั้น นะครับต่ออีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ จะได้ ทดลองปั้นชิ้นงาน สักอันหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวพัก สิบนาทีนะครับ มาเจอกัน สามโมงยี่สิบอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงพักนี้เราก็ลองเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ ลองหมุนมุมมองเนี่ย นะครับหมุนซ้ายหมุนขวา แทนซ้ายขวา ซูม กด snap นะครับหมุนแล้วให้มัน snap โอเค เดี๋ยวพักสิบนาทีนะครับ